อะไรวะ
มันติดกิ่งไม้
เฮ้ยน็อต
แรงไม่มีแล้วอ่ะ
ถึงแล้วป้ายปีล็อก
เราไว้เขาเราไว้
ถึงแล้วครับ แต่ยังไม่ถึงที่พักก็ต้องขึ้นไปอีกนิดนึง ยาวไป
ได้ไปละได้
เฮ้ยเราไปบ้างเด็กกูเกิดบ้างสิ
ผมว่ามันไกลไป
ก็ไม่ขยับเข้าไปอ่ะขยับเข้าไปแล้วให้มันขึ้นข้างบนไงโอ้โหถ่ายให้ดูก็ไม่จำ
ถ่ายออน
เราถ่ายให้ดูไม่ดูเลย ดูถ่ายดู
ตั้งใจเยอะ
ถ่ายเฉยๆใครก็ถ่ายนี่ดิ
ก็เดินไปสิ
กูเรียน skill พี่ชายก่อน
อยากให้ข้างล่างมันเหลือเยอะ พอข้างล่างเหลือเยอะคนมันจะไปเหยียบให้
ไม่ใช่ไง
นี่แม่
ผมยังไม่ได้มีท่านั่งเลยอ่ะ
หลังเฮ้ยยืนเดี๋ยวดิยืนยังไม่ได้ถ่ายเลย
แสงได้ว่ะ
มันไม่ได้
ถ่ายวิดีโอนะ ถ่ายยัง
ถ่ายที่ไหน
เอ้าหมดแล้วแม่ เดี๋ยวก่อนยังเลย
อะไรเขาให้คนละ3 เฟรม
เอาถ่ายมันเอาถ่ายมันถ่ายดิเอาดูดิถ่ายไงถ่ายไง ให้เห็นเลย เช็คหน้าเขาดิ เช็คหน้าให้มันเห็นไฟ
เอาโทรศัพท์พี่ชัยไปเลย30 วิ
บ้านปีล็อก อ้าวไอ้เหี้ยนี่มาตอนไหนวะ ทำไมมึงเร็วจังวะ จะหลับ แวะพักก่อน พักให้หายให้ตื่นก่อนสักหน่อย จะหลุดโค้งเอา แวะให้ร่างกายมัน ฟื้นขึ้นมานิดนึง อีก10 นาทีเราจะถึงแล้วครับ นี่ก็แวะ ทำอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยแวะข้างทาง10 นาที
ต่อยเมื่อกี้
ต่อย ไหนดูสิพี่
แดงเลยอ่ะ
เออของแท้ว่ะพี่ไปแก่ดิเอาอะไรมาทาดิพี่เดี๋ยวแพ้
บอกแล้วหวานจัดไหนไหนโชว์หน่อย
ก็นี่พักอยู่แล้วเนี่ย
ถ่ายดิ
โอ้โห
เออพี่ชัยเดี๋ยวแพ้
ต่อต่อย
ผึ้งต่อย
ต่อย
ต่อต่อย
ต่อยนานหรือยัง
เออต้องบอกว่าต่อยนานหรือ
เพิ่งต่อย
ไปนาน
ยัง
โอ้ยกูเห็นเลยว่าบวมเลยอ่ะ
แสดงว่าหวานจัดพี่อะ
คนสวยเอาจริงอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยก็เห็น
ลงมาโดนมดต่อ
แดกแต่เกลือแร่ที่ผาย
มีร้านค้าไหมเนี่ย
ไป เปิดดังๆพี่
กูก็ตรงดีๆก็เลย เป็นไง
แบบนี้เหรอ
อืม เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยอะติ
เหนื่อยไง ป้าถึงที่พักแล้ว เดี๋ยวลองไปหาป้าก่อน ป้าจะว่าไงวะนะ โอเคถึงที่พักแล้วนะครับทุกคน ครัววิวสุดแดน มาดิลงมาพร้อมกันเลยฮะ อะไรนะครับ จองไว้ครับ รัฐพงศ์ครับ
ครั้งแรกที่ผมถูกผึ้งโจมตีจากผู้ก่อการร้ายเหมือนกันกลางคืนนอนไม่หลับผมก็ออกมาตอนเช้าบอกเฮ้ยวันนี้มีผึ้งแน่เลยลงกระดาษ
ณัฐ พงษ์ณัฐ พงษ์มีชื่ออื่นไหม
แต่ว่าปากไม่เป็นมงคลแต่หลังจากนั้น 10 นาทีหายใจออกไป10
รัฐพงศ์ออสครับ
อ๋อ
นาทีก็โดนผึ้งแล้ว
P9
ที่เก้า
แต่ว่าคือพอดี
เพิ่มคนได้ไหมครับ ไม่เอาเตียงไม่เอาที่นอนไม่เอาอะไรเลย
บ้านกองวิ่งช้าง
เฮ้ย
ไม่เป็นไรผมนอนพื้นได้
มันเสริมได้เสริมได้อีก
เสริมได้ใช่ไหมครับถ้าได้ก็ได้ถ้าว่าเอาเตียงเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
พี่แม่น้อง พี่ก้าวมาแล้วมาดูแลลูกค้าหน่อยเอามาเสริมอีกเตียงนึง ห้องนี้กว้าง
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
แต่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะพ่อ
ครับ
เอามาเสริมให้น้องอีกเตียงนึงลูก
ผมแบ่งกลุ่มนะครับ
มาสี่คน
ใช่ฮะ
แจ้งล่วงหน้า
คือไอเนี่ยเพิ่งมาเพิ่ม
เพิ่มตรงไหนตรงนี้อ่ะปากทาง
ใช่มาเพิ่มวันจะไป
เมื่อคืนเนี่ยนะครับ
แล้วผมก็
มาเลยเขาก็บอกอยู่ว่าเขาก็ไม่กล้าบอกผมเลยบอกว่าเดี๋ยวมาขอป้ายเอา
ไม่ใช่บอกได้เราจะได้แก้ไขได้อย่างนี้มันต้องมาฉุกระหุกหน้างานแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
ก็กล่าวว่ามาเนี่ย
พี่แม่ เสริมให้น้องด้วย ห้องจะอยู่วันนี้ลูก
ครับผม
ก็เดี๋ยวเอาของลงแล้วก็รถต้องจอดข้างนอก
ได้ครับ ครับ
พี่ก้า
ครับ
เสริมอีกหนึ่งเสริมอีกหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นไปดูห้อง ขึ้นไปดูห้องแล้วเดี๋ยวค่อยเอาของขึ้นไป
ขึ้นไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวรถก็ขึ้นไปจอดข้างนอก
ครับผม ถึงห้องแล้วครับทุกคน เคยมานอนที่นี่แหละ เมื่อ3 ปีที่แล้ว หนีฝนมา ที่นี่เขาให้นอน <laughs> ห้อง P9
โอ้โห work
ไม่รู้ถ้าเขาไม่ให้เสริมพี่ก็ไล่ไปนอนโรงเรียนอ่ะผมไม่รู้อ่ะ
มีที่ปะวันอยู่
ได้
โอเคได้ครับ
บอกแล้วป้าบอกแล้วว่าได้
ถ้าไอ้ตัวนี้ออกมาเราก็เสิร์ชเตียงตัวนี้
ได้ครับ
อันนี้เตียงย้ายฝั่งนู้น
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเขามาเสริมให้เหรอ
ครับมาเสริม ขอบคุณมาก
เสริมสองที่เนาะ
ที่เดียว มันสามแล้วเอามาอีกที่เดียว
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ความจริงอ่ะห้องมันเป็น2ผมมาทีแรกก็เพิ่มเป็น3แล้วพี่มาโผล่อีกคนนึงอะ <laughs> สี่ ดูดิหมอกเต็มเลยอ่ะหูย ใจเย็นๆทุกคน เนี่ย มึงจะกินข้าวใช่ไหมเดี๋ยวก็สั่งร้านป้า
ดูแล้วก็ไม่ถ่ายตอนเลย
เงาไงก็กู
คนกวนตีนเลย
เงาไงมึงไงก็กู มีแต่คนน่ารักว่ะ เห็นชุดนักรบเมื่อกี้ไหมเห็นอยู่
มา เดี๋ยวเราเก็บของกันก่อนจะได้จะกินอะไรก็กินกันแล้วก็นอน
จอดตรงไหนล่ะ
นี่มันจอดฝั่งตรงข้ามเลย
เอาของขึ้นมาก่อนดีกว่า
ใช่ ไปโอเคทุกคน ไปเดี๋ยวเราก็จะเก็บของนะครับเราถึงกันแล้ววันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่าย 3 โมงนะครับ
กลางคืนค่อยมาจุดไอ้นี่เอา
ออกจากบ้านตี 3
สงสัยนานแล้ว
เรามาถึงที่นี่
มึงคุยกับใครวะ
บ่าย 3 โมง
นี่
เห็นมึงเดินคุยเป็นพักแล้วว่ะ
เป็นดี ช่วยกันทำมาหากินเนี่ยมึงนิสัยไม่ดีอะ
คุยกับใครครับเนี่ย
โอเควันนี้ทุกคนจะกินอะไรนะครับ
หมูกระทะ
หมูกระทะนะ
หมูท้ากลางคืนไหม
ไปสงสารน้องกูก็พูดไปงั้นไปเปื่อยแล้ว
โอ้ยนี่มาหยุดแล้ว
ไป โอเคเก็บของครับทุกคนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลงไปเก็บของกัน คน
เที่ยว
เต็มไปหมดเลย
บ้านต่องนะครับ อันนี้คือเหมืองที่ล็อก ที่มีอายุยาวนานกว่า300 ปีนะครับ
เอ๊ะอย่าพูดแทรกแต่เสียงมันเข้ากล้องผม
ข้อมูลเนี่ยพูดเนี่ย
<laughs>
ข้อมูลเนี่ยดูการกินด้วย นะครับไม่เชื่อว่า
อากาศยามเย็นครับ หมู่บ้านปิล็อก
นี่จะเดินไวอยู่ด้วย เดินช้า
คนเยอะนะ
เดินเล่นกินเบียร์
นี่ ดูครับ เต็มไปด้วยสายหมอกนะวันนี้มีฝนโปรยปลายลงมา นี่ป้ายหมู่บ้าน ตรงนี้เดี๋ยว ค่อยมาถ่ายตอนเช้า
แต่ตอนนี้สวยนะ ตอนเช้าอาจจะ คนละอย่างนะ
ป้ายบ้านไอ้ตอง เวลา 1 ทุ่มครับผม อ้าวถ่ายรูปให้หลบรถหน่อยพี่ลบตำรวจ
เดี๋ยวเขาก็จับแล้วพี่เสกโลโซ
ผมเอาอยู่
มึงดูพี่เสกโลโซมันดื้อที่ไหน
<laughs> พี่อย่าดื้อตี
ไอ้นี่ครับลงไอ้นี่
นี่ก็ไม่เห็นเขาถ่ายรูป
อ๋อเนี่ยดูตำรวจด้วยไง
นั่นน่ะ รุ่นใหญ่ซะด้วย
ผมก่อนได้ปะล่ะ
นะครับ
จับมือนะ
ดูครับทุกคน ไปต่อง ยามค่ำคืน
เนี่ยมึงถ่ายดู
อุ้ยแต่กล้องวิดีโอสวยว่ะ
ถ่ายมุมอย่างนี้ก่อนอย่าให้ตีนมันเหลือพื้นที่ว่าง
เดี๋ยวพี่คนสุดท้ายไง
บางเขาจะถ่ายรูป
ทำข้างล่าง
มุมนี้หน่อยมุมนี้
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้มึงทำท่าอะไรปะ มึงทำท่าอะไร
<laughs>
กูทำต้องทำไงวะ
พี่ชัยเอาเดินข้ามป้ายแบบที่พี่ชัยบอกกันนะ
อะไรวะได้สองรูปเองคนอื่นสี่ห้าโป๊ะ
<laughs>
ตายแล้ว
เอ๊ก็ได้แค่นี้แล้ววะ
เอ
เออ
มึงจ่ายแค่นี้อ่ะมึงจ่ายหมดเลยที่นี่วะ
โอ้โห โคตรลำไม่ตรงเลย
ทำไมวะ
อันเพียง
มันไม่สวยจริงๆนะพี่มองไม่เห็นเลย
มันไม่เห็นหน้า
ไม่ใช่เอาแค่เงาเอาแค่
ไม่ใช่รูปมันตอนเช้าตอนนี้ไม่สวยตอนเช้าอ่ะสวยแสงมันสะท้อน
ไฟมันสะท้อนเข้ากล้อง
ดูเนี่ย ดู
ปะ
หนึ่งสองสาม
ไปยืนถ่ายสี่คนเลยเหรอวะเอามันมืดอย่างนี้แหละ
หนึ่งสองสาม
แล้วจะถ่ายยังไง
เดี๋ยวตั้งกล้องไง
ดูในกล้องวิดีโอดิ
ไอ้ตั้งกล้องมา
อย่างสวย
คนอื่นเขารออยู่เปล่ารีบๆทำ
เขารอป่ะ
เสร็จแล้ว
ไม่มีละ
มาค่อยเดินมาถ่ายก็ได้งั้นนะ
ไม่มีละไม่มีละ ไปไหนแล้วคะเนี่ย
ไปครับเดินเล่น
ไปเหมืองกันปะ
ไปหาเบียร์ก่อน
ไปหาป้ามึงอะตอนมืดในเหมืองไอ้สัส
เขาก็เข้ากันหน้าไม่เห็นเหรอ
ไม่ไป
ถ่ายรูปเปล่าเว้ย
โอ้ อากาศตอนนี้
ไกลไปอะไอคนหน้าห้องเรามันก็หิ้วขึ้นไปเป็นลังเลย ใช่ไงก็ที่พี่ออฟถามอ่ะเขาก็มองเขาพูดอย่างนี้เหรอ
ใช่
ก็ โอ้ยเข้าตรงไหนก็เจอ ชิบหายแล้ว
ไลฟ์สดไหมล่ะไลฟ์สดไหม
ไหลเลย
ไม่เอากูก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนี้ของกูเก็บวิดีโอไปถ่ายนี่ดีกว่า อ้าว
เดี๋ยวคลิปเนี้ย
ไหลเองไม่ได้
เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะครับตรงไปนะครับ
ไปถึง GoPro อ่ะ ตัดออกมามีแต่เจอตัวเองอ่ะ
บรรยากาศยามค่ำคืนในหมู่บ้านปิล็อก ทุกคนดู มันสวยมากเลยอะในกล้อง ดูดิ ตรงนี้โคตรสวยเลยอะ โอ้โห คนดูดิสวยมาก ตอนเนี้ย อยากให้ดู ดูในกล้องสวยมากอะคือหมอกมันเยอะมาก ดูนะ ดูนะ ปึ๊บ สวยไหมล่ะ สวยมาก หมอกเต็มเลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงสะพาน กับถ่ายรูปตะเกียงครับ ไป ค่อยเดินกันไป
โอ้ยเหี้ย ยัวเด็ด
ตอนนี้เวลาประมาณ ทุ่ม 1นะครับ คนก็เต็มเลย เขาออกมาถ่ายรูปกันเหมือนกับเราเนี่ยแหละ
สวัสดี ใครเข้ามาดูวะ
เราก็ นะครับ เดินเล่นในหมู่บ้าน
หมอกสวยบอกเลย
เดินเล่นไปเรื่อยเปื่อย
หมอกไม่สวยจัดเลย
บรรยากาศดีมาก ยังไม่ได้กินเบียร์เลยวันนี้
นี่ไม่ใช่แบบฝนแบบ
นอนไป 3 ชั่วโมงนะ
ตก
ไม่ไหว
ตกแปลกๆนะ
น็อก
ถ้าเกิดฝนตกแรงนี่ยิ่งกว่านี้บอกว่าหมอกนี่
น็อตอะน็อตอะ
จะมองไม่เห็นเลย
ตามมาอยู่
พี่ไม่ถ่ายยูทูบเบอร์บ้างอะ พี่ไม่ถ่ายยูทูบเบอร์บ้างล่ะ
ไลฟ์สด
นี่ก็ถ่ายยูทูบเบอร์นี่ น้องเนี่ยถือตะเกียง
เรือตะเกียง
ครับ
ใช่
ดูดิ ตรงสีเหลืองนั่นคือที่พักเรานะ เราพักอยู่ชั้น 3
ลงมาพายเรือไม่ได้วะน่าจะมีเรือแบบพายนะ
ชื่อครัวสุดแดนนะ ที่พักก็ประมาณ 1,000 2 คน 2 คนห้อง 2 คน 1,000 ก็ถือว่าไม่แพง เคยมาแล้วครั้งหนึ่งที่นี่ ก็ถือว่าดีนะ แต่รอบนี้ก็เลยกลับมาที่เดิม
พอแล้ว ไอ้เหี้ยแบตหมด
ที่พักเยอะมากตรงนี้ แต่ก็
พี่หันมาสิลองหันมาสิ
ยังเหมือนเดิม
มืดมันมืดแล้วถ่าย
อากาศไม่เปลี่ยนเมื่อ3 ปีที่แล้ว
แฟดได้ลองแฟดได้
จริงๆที่นี่เขา มีบริการนี่นะ ถ่ายรูปให้นะจ้างเขาได้นะ แต่ว่าอยู่ไม่รู้เขาคิดเรทเท่าไหร่เคยเห็นในกลุ่มอ่ะ
แฟดเต้
พันชั่วคราว1,500
ได้สวยอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
ได้5,000ค้างคืน
อือหือไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่คนถ่ายรูปอะไรครับ <laughs> Talking to the moon ตอนนี้เราก็
ดูแม่งถ่ายกู
กำลังเดินมาถึงตรงสะพานนะครับ
ดู ดูมันถ่ายให้กู
เออก็มันเป็นแบบอาร์ตไง อาร์ต
นี่ใครมาดูนี่ใครดูมัน
โอ้ยคนเต็มเลยครับทุกคน
มันเป็นศิลปะ
ว้าว หิวอีกแล้ว
อะไรของเขาอ่ะ คนเต็มเลย ไปเดินเข้าไปก่อนไปดูก่อนมีอะไร
มองไปที่ ฐานะผมมาเลย เนี่ยครับนั่นแหละ
ครับ
โยกไปทางซ้าย
อืม
แล้วเกียร์ไปโยกไปทางซ้าย
ครับ คนเต็มเลย สวยมาก ตรงนี้
You see many.
ดูครับ มาดูดิบรรยากาศจากตรงนี้ คนยืนถ่าย ตรงใต้สะพาน เต็มไปหมดเลย เป็นไงครับเป็นไงครับ
ได้ครับ
อื
นี่ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมครับ
ม อืม นะครับ
พี่เดินหาคนที่ใส่เสื้อกันฝนอยู่ฝั่งนู้นนะพี่เขาน่าจะต่อคิวประมาณ5 คิวอ่ะเดินไปได้เลยค่ะ
ตะเกียง
ตะเกียงได้ค่ะเราถ่ายรูปให้ฟรีค่ะพี่
ตะเกียงเท่าไหร่ครับ
70 บาทค่ะพี่ถ่ายรูปเป็นโทนนี้เลยค่ะพี่ขาเป็นโทนหมอกเลยค่ะ
อ๋อ
คือซื้อเสร็จแล้วก็มีช่างภาพถ่ายให้ค่ะพี่
อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ
รอถาม
ซื้อเก็บไว้เตียงนอนก็ได้
70 บาทค่ะ เราถ่ายรูปให้ด้วยค่ะพี่
เราไม่ถ่ายนะ
ไม่ถ่ายก็ได้ค่ะ
เขาจะถ่ายเขาจะมีตากล้องเขาถ่ายให้
ไปดูอะไรที่มันไม่ใช่ข้าว
เราถ่ายเราซื้อเก็บของที่ระลึกได้
พี่ชายครับเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูในนู้นก่อนเดินเข้าไปดูในนู้นก่อน ตะเกียง70 บาท มีคนถ่ายให้นะครับ มีป้ายมา บรรยากาศในตลาดยามค่ำคืน สวย เนี่ยความจริง เราซื้อตะเกียงตรงนู้นใช่ปะ เรามายืนถ่ายตรงนี้ก็ได้ แต่ว่ามุมมันก็อาจจะไม่ได้ ร้านขายของครับ หาร้านซื้อเบียร์ก่อน คนเยอะนะวันอาทิตย์นี่ขนาดวันอาทิตย์นะคิดว่าไม่ค่อยมีคนนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดในหมู่บ้าน คนมาเดินแต่ฮะตรงนี้ก็มีตะเกียง เดี๋ยวเนี่ยเราน่าจะซื้อตะเกียงใหญ่นี่เขามีให้เช่าก็ได้เห็นไหม เช่าตะเกียงถ่ายรูปได้เนี่ยเห็นไหม เช่าเท่าไหร่ครับ
ให้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
อ๋อให้เท่าไหร่ก็ได้โอเค ก็เนี่ย เดี๋ยวจะเช่าตะเกียงนะครับ ในเช่าตะเกียง เนี่ยช่วยน้องหมาแมว ใส่กล่องครับใส่กล่องตรงไหนครับ มี100นะครับ4 คน
โอเค
แล้วก็ เอานี้ดีกว่า เช่าแล้วเอามาคืนด้วยนะไม่ได้เอากลับกรุงเทพนะครับ
โอเค ไป
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ของเขาอันนี้มึงเอาต้องเอาดิ ตลกไปเรื่อยนะเรา เดี๋ยวมาคืนนะครับ
งั้นเผลอไม่ได้นะ
ครับ <laughs> ไอ้แผ่นไม้อ่ะ
แผ่นไม้ไม่ต้องตอนเช้าค่อยเขียน
เหรอ
ตอนนี้เราไปถ่าย
ที่ไหนไอ้รูที่พี่บอกเหรอ
ใช่ไปถ่ายตรงเมื่อกี้
รูที่พี่เดี๋ยวบอกให้เดินเข้าไปหรือว่าตรงข้างหน้าเลย
ไปแนะนำ
พี่ให้100ฉันเป็นพูดเมื่อกี้ให้ลุง10 บาทไม่พูดเลยคำ
ให้ลุง10 บาทไหม
อะไรเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ทัน มี
ทำไมไม่มีคนเลย
น้ำเต้าหู้ปลาตั้งโก
น้ำเต้าหู้คุณระเบียบ หิวข้าวก่อน
ขนมกลับบ้านเปล่า
เราพี่ต้องกดลงครับ
ลงถ่ายรูปครับผม
ต่อไปรอบพี่
พี่ชัยก่อนเลยพี่ชัยกัน
อะไรครับ
หนึ่ง สอง สามโอเคไป
ว่าเดี๋ยวเร็วเร็วไปเร็วเร็วไปเร็ว
เร็วดีไม่มีคนเนี่ย
รีบรีบ
ไม่ต้องเห็นตีนนะไม่ต้องเห็นตีนนะ
เอาเหรอ